ดันขาเข้า มีหนึ่งส่วนแล้วพี่ ฮะ ไปไหน อันนี้อะไร
ข้างหน้าเข้าไปแล้วใช่ไหมพี่หรือยังไม่ตาม
เข้าไปแล้วของเข้าไปแล้ว ของเข้าไปช่องที่ก็ออกมาพอดีเลย
อืม กลับไปช่องเดิมทั้งนั้น
ใช่กับช่องเดิม
ไปรับแม่ด้วน
มีด้วนคลอดยังไม่รู้นะ
ไม่รู้แม่ด้วนไม่ออกเฉย
โอเค